คงไม่มีใครคิดว่ากำลังไฟฟ้าเพียงไม่เกิน 5 โวลต์จากการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือจะฆ่าคนได้ อันตรายที่เกิดขึ้นจากความประมาทมักจะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราไม่ทันได้ระวัง
หลานไปบอกว่า เอพี่เอถูกไฟดูด แต่ตอนนั้นน่ะคือตัวเอเขาบอกว่าบาส ถอดปลั๊กสิพี่ถูกไฟดูด บาสก็ถอดปลั๊กพอมาดูเขาร้องโอ้ยแต่ร้องไม่ดังแล้ว เขาค่อยๆ เขาก็พยายามโกงตัวขึ้นเพื่อจะลุกแต่ลุกไม่ได้แล้วก็ฟุบลงไป แล้วแม่เขา ก็เรียกให้ป้าพวก พี่เขยเข้ามาช่วยแล้วก็ นำตัวส่งโรงพยาบาล
เช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา คุณเอหรือณัฐวุฒิเจริญยิ่งต้องมาจบชีวิตลงจากการที่เขาแค่นอนเล่นโทรศัพท์ขณะชาร์จแบตเตอรี่ ทีมงานจึงได้นำอุปกรณ์เหล่านั้น ทั้งเต้าแปลงไฟและสายชาร์จโทรศัพท์มาทำการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมไฟฟ้าเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุของความผิดปกติที่เกิดขึ้น
แผ่นปริ้นธรรมดา แผ่นปริ้นธรรมดาแต่เนี่ยค่อนข้างที่จะทำจาก ของที่มีคุณภาพกว่า จากที่เห็นมิเตอร์เลยนะครับผมวัดเป็นไฟฟ้ากระแส สลับนะครับวัดที่ ตรงสายนะครับ ดูนะฮะแรงดันมา100 กว่าโวลต์นะครับ นั่นแสดงเห็นว่า เกิดการ ไฟทะลุนะครับจากตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับมายังสาย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาโดนตรงนี้เสียชีวิตแน่นอนนะถ้าผมมาจับตรงนี้ ซึ่งจะเห็นว่านะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่มีคุณภาพพอสมควรนะครับดูจาก physical นะครับจากโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานพอสมควรนะครับ ก็ยังเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ในนี้ก็พอสรุปได้เลยนะครับว่าวงจรมีปัญหา ซึ่งขนาดดูด้วยตาเปล่านะครับแกะมาแล้วยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่าปัญหาเกิดจากตรงไหนนะครับ แต่ตอนนี้คือวงจรมีปัญหาและเกิดไฟนะครับทะลุผ่านมาถึงสายนี้ได้นะครับ111 โวลต์นะครับเป็นไฟฟ้ากระแสสลับด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อันตรายพอสมควรนะครับถ้าจับตอนนี้ผมก็เสียชีวิตตอนนี้แน่นอนนะครับ
หลายคนคงมีพฤติกรรมดังเช่นผู้ตายที่เสียบสายชาร์จไปพร้อมกับการใช้งานโทรศัพท์ไปด้วย บางคนโชคดีอาจไม่เจอปัญหาที่ร้ายแรง แต่เชื่อเถอะครับว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
ให้จำไว้เลยนะครับไฟฟ้ากับน้ำเนี่ยเป็นของที่ไม่คู่กันนะครับ ถึงแม้เราจะมีอุปกรณ์ต่างๆที่มีคุณภาพแล้วนะครับ เราไม่ควรที่จะใช้อุปกรณ์ในพื้นที่เปียกแฉะ นะครับแล้วก็ถ้าตัวเปียกไม่ควรที่จะหยิบมือถือนะครับในช่วงเสียบปลั๊กอยู่นะครับและก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่า ไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยพื้นดินเนี่ยก็คือเป็นศักย์อยู่หนึ่งอยู่แล้วนะครับเมื่อไฟฟ้ามาโดนตัวเรามันก็จะไหลผ่านตัวเราลงพื้นดินนั่นคือที่เราเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบพวกนี้ถ้ามาผสมผสานกันเมื่อไหร่เกิดอันตรายขึ้นแน่นอนเลยนะครับ
จะของแท้ราคาแพงหรือของปลอมราคาถูก หากเราไม่ระวังและยังคงประมาทอยู่แล้วแล้วก็อัตราเสี่ยงของการเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ย่อมมีไม่ต่างกันครับและมันไม่คุ้มแน่นอนถ้าจะเอาชีวิตของคุณมาจบด้วยเรื่องแบบนี้ครับ